โอเค เห็นคำถามแรกนะครับ มีคนถามมาว่า ทีบูโคนาโซลกับแพคโคบิโดโซลทำงานเหมือนกันไหมคำตอบคือกลไกการออกฤทธิ์เหมือนกันนะครับ อย่างที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ว่า แพคโคบิโดโซลเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติในการยับยั้งเอนไซม์ที่ใช้ในการสังเคราะห์จิบเบอเรลลินคือ KO นะครับ kaolin oxidase กับ galenoic oxidase มากกว่าที่จะไปยับยั้งเอนไซม์บางตัวที่เกี่ยวข้องกับเชื้อราทำให้แพคโคบิโดโซลเนี่ยไม่มีคุณสมบัติทางยารักษาโรคพืชเท่าไหร่นะครับมีนิดๆหน่อยๆแต่มันไม่เด่นชัดไม่เด่นชัด ในขณะที่ตัวแพคโคบิโดโซลเนี่ยยับยั้งจิ๊บเด่นชัด ในขณะเดียวกันพวกสารกำจัดโรคพืชที่เป็นทีบูโคนาโซลโปรปิโคนาโซล ไดฟิโนโคนาโซล อะไรอีพ็อกซี่นะครับโดยเฉพาะย้ำว่าโดยเฉพาะโปรปิโคนาโซลทีบูโคนาโซลเนี่ยอันเนี้ยคุณสมบัติคล้ายๆสารแพคโคเนี่ยค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเวลาเราไปใช้กับพืชบางชนิด หรือใช้กับระยะอ่อนของพืชบางชนิด เช่นใบอ่อน ผลอ่อนอาจจะทำให้ผลหรือใบอ่อนไม่ค่อยขยายได้ นะครับ บางพืชใน stun ไปเลย แต่ว่าคุณสมบัติทางยาเนี่ยสูง คือถ้าเรากลับไปย้อนดูเรื่องกลไกการออกฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์ของตัวสารในกลุ่มไตรเอโซเมื่อกี้นะครับ ผมจะเขียนว่ามันยับยั้งเอนไซม์ KO แล้วก็ KAO เนาะมันจะมีเอนไซม์อีกตัวหนึ่งที่มันไปยับยั้งก็คือ C14 demethylase นะครับ ไอ C14 เนี่ยมันคือเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์กรดไขมันไม่ใช่กรดไขมันเขาเรียกว่าสเตอโรนหรือลาโนสเตอรอนที่อยู่ในผนังเซลล์ของเชื้อรา เพราะฉะนั้นเมื่อยาทีบูโคนาโซล โปรปิโคนาโซลไปยับยั้งเอนไซม์ C14 demethylase เนี่ยมันก็ทำให้ผนังเซลล์ของเชื้อราเนี่ยมันไม่แข็งแรงมันรั่ว พอผนังเซลล์มันรั่วมันก็เกิดการสูญเสียน้ำภายในเซลล์แล้วก็เชื้อราก็จะตายได้ นี่คือกลไกการทำงานของทีบูโคนาโซลกับแพคโคบิโดโซลหรือสารในกลุ่มไตรเอโซ ประมาณนี้ สารแพคโคบิโดโซลฉีดตอนใบแก่ได้ไหมครับ ก็ได้แต่มันแทรกซึมได้น้อยก็น้อยเพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าควรผสมสารจับใบด้วยเสมอนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าสารแพคโคบิโดโซลที่ผมแนะนำอัตราไป นั่นคืออัตราที่แนะนำสำหรับการฉีดพ่นแบบไม่อาบ แพคโคบิโดโซลที่ฉีดพ่นแบบอาบ แล้วก็น้ำหยดติ๋งติ๋งจากใบลงสู่รากเนี่ยต้องลดอัตราจากอัตราที่ผมแนะนำไปนะครับ อัตราที่ผมแนะนำคือแพคโคบิโดโซลเนี่ย 25% 800 ถึง 1,200 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร ถ้าเป็นตัวแพคโค 25% ส่วนแพคโค 15% แนะนำอัตราอยู่ที่ 1.3 ถึง 2 กิโลต่อน้ำ 200 ลิตร อันนี้ฉีดพ่นแบบละเอียดละอองฝอยน้ำไม่หยดไหลเป็นติ๋งๆนะครับ ย้ำแบบนี้ ถ้าช่วง CN เราพ่นยารากลุ่มไตรเอโซลรัวๆดีหรือไม่ หมายความว่าช่วงสะสมอาหารใบชุดสุดท้าย อาจจะพ่นสารไปแล้วเราฉีดพ่นสารกลุ่มไตรเอโซลรัวๆดีไหมครับ ดีครับ ผมทำมาประมาณ 2 ปี 3 ปีแล้วครับ โดยส่วนใหญ่จะเลือกใช้เป็นตัวโพพิโคนาโซลหรือทีบูโคนาโซลเป็นหลัก 2 ตัวนี้เป็นหลักเลย เพราะว่า 2 ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีเอฟเฟกต์ในเรื่องของคล้ายๆ ยับยั้งจิ๊บเนี่ยค่อนข้างดีกว่าตัวอื่นในกลุ่มไตรเอโซ จับใบซิลิโคนแทรกซึมผ่านแมลงได้ดีด้วยไหมครับ ใช่ครับ เพราะว่าผิวหนังหรือเกาะภายนอกหรือกระดองของแมลงเนี่ยภายนอกเป็นส่วนประกอบของไขมันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็แทรกซึมได้ดี สารจับใบที่เป็นซิลิคอนหรือซิลิโคนเนี่ยแนะนำว่าวิกฤตบางอย่างที่เกี่ยวกับแมลงหรืออะไรเงี้ยฉีดพ่นทีหนึ่งแล้วก็ใช้อัตราตามที่เขาแนะนำนะครับ ฉีดพ่นสักที 2 ทีแล้วก็พอนะครับไม่แนะนำให้ฉีดพ่นต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าอย่างที่อธิบายไปแล้วว่าซิลิโคนมันมีฤทธิ์ในเรื่องของการสลายไขมัน เพราะฉะนั้นผิวใบเราก็จะขาดเงาวาวอ่ะพูดง่ายๆคือมันทำลายไขเคลือบผิวใบ อนาคตไขเคลือบผิวใบก็จะลดลงแล้วใบมันก็จะเป็นซีดๆด่างๆ อะไรประมาณนี้หรือกระด้างประมาณนี้ครับ แล้วโรคก็จะรุมเร้าได้ง่าย สะสมอาหารเงาะมังคุดทุเรียน 3 ตัวนี้สะสมเหมือนกันไหม เหมือนกันครับ คล้ายๆกันเลยหลักการคล้ายๆกัน มีแค่รายละเอียดปลีกย่อยที่อาจจะแตกต่างกันบ้าง นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ผมเจมส์เพจมาดูไบขอบคุณครับ สวัสดีครับ